กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมนะครับผมและวันนี้กับผมนำ KOPPOKTvT โอเคในวันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปิดพัดลมก่อนจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับโอเคในวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกม LINE RANGER กันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาประมาณแปดชาติแปดปีนะครับเออ โอเคเอ่อแต้ม P ร้อยนะครับผมซื้อขนนกสำหรับใครที่อยากจะ add ไอ ดี ไลน์นะครับผมเข้ากลุ่มอะไรอย่างนี้ก็สามารถกดที่ คิว อาร์ code ด้านหน้าได้เลยนะครับผมผมจะทำไว้นะอันนี้คือซื้อไปเพราะว่าเดี๋ยวเหลือไว้สักพันห้านะครับเอาไว้ซื้อ อี เอ็กซ์ พี นะโอเคไปเลยครับสักสามชั่วโมงเดี๋ยวเราไปเปิดกาชาติกันครับผมเอาใช้เป็นตั๋วนะตัวนี้โอ้โห buff คู่เทพเลยนี่หว่าตัวนี้ก็โหดนะผมบอกเลยว่าตัวนี้โหดมากเลยใช่ตัวนี้ป่าวะที่มันโหดๆอ่ะไม่ใช่ตัวนี้มันอีกตัวหนึ่ง ไม่มันต้องตัวนี้เออที่โหดๆอ่ะเออแล้วก็ตัวนี้ครับโคตร god เลยตัวนี้ถึงมัน damage ไม่มีนะครับแต่ว่าความสามารถเขาโคตรโหดเลยนะครับอันนี้คือยอมรับนับถือ มา มันจะเป็นยังไงดีครับทุกคน เฮ้ยฟุบ ช่างมันครับก็อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้ก็คงต้องเก็บรูบี้ไว้ยาวๆดีกว่านะครับหรือว่าอาจจะไปเปิดเกียร์นะผมเพราะว่าเกียร์ของเขานี่ค่อนข้างสุดพิเศษเลยในเดือนนี้นะครับนี่อยากจะได้เกียร์ตัวนี้มากนะครับไอเสื้อชูชีพนี่ก็จำเป็นนะผมว่านะสายว่องไวนะเพราะว่าอะไรนะ pitcher ก็ได้นะครับตัวนี้นะเพราะว่าแต่ว่าเรามีเป็นเสือแล้วนะครับหมวกเสือปีใหม่แล้วนะครับโอเคแต่ที่อยากได้ที่สุดเลยมีสองอย่างนี้ครับเสื้อชูชีพกับห่วงยางหน้าร้อนว่าไม่น่าจะได้นะแต่ถ้าได้ตัวนี้มานะไอห่วงยางหน้าร้อนนี่จะใส่ให้กับบามายากลนะครับผมเพราะมันเป็นธาตุคือมันจะยกระดับทีมได้ดีมากนั่นเองครับเพราะในทีมของเรามีตัวสายพลังสองตัวนะครับบามายากลที่ใช้แร่ค่อนข้างเยอะถ้าเอามาแทนตัวนี้ได้คิดดูดิตัวนี้มีแค่ค่าต้าน skill ลดแร่ถ้าได้ตัวนี้มาสามสิบใช่ไหมอันนี้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็นโอ้โหเยอะครับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแร่แค่สองร้อยเองไหมก็จะยกระดับทีมได้โคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายเลยนะครับทุกคนไม่ทำไมกดออกไปได้โอเคในวันนี้เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันนะภารกิจที่เราจะควรที่จะทำก่อนเป็นอย่างแรกนะครับแปรรูป วัตถุดิบก่อนนะครับสักรอบหนึ่งแล้วเราค่อยไปเก็บทีหลังนะครับอ่ะคือหลายๆคนอาจจะมองว่าเอาไปซื้อพวกกบพวกอะไรมันคุ้มค่ากว่าแต่ผมว่าเอามาซื้อขนนกก็คุ้มนะสมมติว่าคุณเก็บขนนกเนี่ยเอานำมาแลกขนนกเนี่ยหนึ่งเดือนเต็มๆนะผมว่าขนนกของคุณน่าจะมีหลายพันอยู่อะหลายพันขนนกนะครับก็สะสมสัก
Okay.
สองสาม เดือนนะครับผมคุณสามารถได้เกียร์วิ่งได้เลยนะผมว่าเป็นหมื่นขนนกเนี่ยดวงไหนไอเดือนไหนแบบดวงดีๆเปิดได้ห้าตัวอะไรอย่างงี้เออก็นำไปวิ่งได้นะเนี่ยไม่ไม่ธรรมดานะครับผมอย่าดูถูกไอ <laughs> พลังของแร่คริสตัลสีม่วงนะครับแต่เราโอ้โหไม่ได้ raid guild นานเลยนะครับเขาจะเตะผมออกไหมเนี่ย อ่าฟรีสามตัวแล้วก็แชมเปญไปก่อนนะครับผมยอดนิยมที่สุดเพราะว่าแชมเปญนี่ถ้าทำ P ร้อยได้นะปั้น max ได้นี่ก็น่าจะยกระดับทีมได้ดีนะครับเล่นในด่าน stage หลักก็ได้นะครับใน stage พิเศษพิเศษก็ได้นะโหมด hard เล่นในจุติอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับแต่ พี วี พี นี่อาจจะยากนิดนึงนะ <laughs> เรามีท่าน้ำในทีมหนึ่งตัวท้วนโอเค เลมหนึ่งตัวท้วนจัดเลยแล้วกันนะครับทุกคนกดคูณสองไปแล้วก็กดทีมหนึ่งทีมสองเอ้ยเอาทีมสองดีกว่านะครับทีมนี้น่าจะแรงดิโอ้โหเลมขี้โคตรโหดครับผมโบ๊ะโบ๊ะเลยมีคนถามผมมาบอกว่าระหว่างเอมิเลียกับชิเงโอะควรที่จะปั้นตัวไหนหรือว่าควรที่จะเอาตัวไหนมาใส่ในทีมดีนะครับใน
อืม
meta นี้ก็ต้องเป็นชิเงโอะนะครับทุกคนเนี่ยผมเอาเอมิเลียออกแล้วนะเอมิเลียนี่เก้าดาว max นะทุกคนแต่ชิเงโอะนี่แค่แปดดาว hyper นะแต่มันมันมันเหมือนมันเป็นไฮบริดอะตัวนี้ก็คือมันสามารถกันตัวบินได้นะครับในระดับหนึ่งนะไม่ได้แบบได้ดีเท่าตัวกลัวกันบินนะครับกันตัวบินได้ระดับหนึ่งแล้วก็เขามีความสามารถ damage แล้วก็เพิ่มระยะการโจมตีอีกด้วยนะครับอันนี้คือเวอร์อะเออ
บ้า
skill โคตรเวอร์อะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ชิเงโอะนะเนี่ยดูดิ skill โคตรเวอร์ยกเลิกมาตาสี่วิครับแล้วก็มี buff ด้วยนะครับนี่มี buff พื้นฟูเนี่ยที่สำคัญคือเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะนะครับ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
แล้วก็อันนี้รอบสังหารก็โกงจะโกงไปไหนวะเนิร์ดนะครับตัวเนิร์ดนี่สองตัวประมาณสามตัวแหละส่วน combo แร่ธาตุก็มีเอ่อสล็อตแล้วก็บาร็อกนะครับแต่ตัวเนิร์ดนี่มีหนึ่ง สอง สาม สามตัวนะครับถ้ามาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือ god เลยขัดขวางการสร้างกองทัพได้อีกหนึ่งตัว god เลยทีมเราแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่แทนตัวไหนนะครับทุกคนโอเคเคลียร์ step ลัก step พิเศษก็พยายามทำภารกิจให้ได้ครบทุกวันนะลุงยุทธอันดับหนึ่งเลยวะทุกคนนะผมวางแผนไว้ว่าจะจบลีกอะไรนะผมอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะเพราะว่าเราจะได้ประเมินทีมเราถูกนะว่าทีมเราเนี่ยควรที่จะจบที่ลีกอะไรแล้วก็วางแผนการเก็บ
อืม
ruby นะครับการใช้ ruby ระหว่างเดือนระหว่างวันอะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่
Okay.
คือเราจะใช้ ruby เสียเสีย ruby ไปกับการถอดอุปกรณ์นะครับอย่างอื่นไม่ค่อยเห็นหรือว่าอาจจะเป็นมือลั่นเปิดห้าสิบอะไรอย่างนี้นะมันจะหมดไปไปไปกับอย่างนี้มากกว่านะครับแต่ทีนี้คือถ้าเราวางแผนที่จะเก็บแล้วเราสามารถเก็บไปได้สักเดือนอะไรอย่างนี้เราจะเริ่มรู้สึกว่าเราจะห่างหายจากเกมเหมือนผมเนี่ยผมพยายามเก็บ ruby นะตอนนี้มันทำให้เราแบบไม่อยากเข้าเกมนึกออกปะแบบพวกทำภารกิจอะไรเนี่ยรายวันเนี่ยก็เข้ามาทำได้แหละแต่บางทีถ้าลืมก็ลืมไปเลยนะเอาเอาตรงมันทำให้แบบว่าก็เลยห่างห่างหายจากไอ้วงการเกม LINE Rangers นิดนึงนะครับ อ่าเพราะว่าด้วยเหตุผลที่ว่าวางแผนการเก็บ ruby ดีเกินไปจนไม่เข้าเกมนึกออกปะ <laughs> นี่เอมิเลียก็นำมา raid กิวนำมาติอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้ได้เพราะว่า skill ค่อนข้างแรงนะครับตัว bug ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ skill แรงเอ่อตัวถึกด้วยนะครับไอในเดือนนี้อาจจะยังไม่เติมนะครับในเดือนนี้อาจจะยังไม่เติมอ่ะเดี๋ยวผมคิดว่านะจะเด็ดขาดไปเลยดีกว่าวะคือไอห่วงยางเนี่ยก็ใช่อยู่ผมคิดว่าน่าจะปีหนึ่งมาครั้งไหมไอห่วงยางมันก็เสียดายอยู่นะทุกคนแต่ให้คิดให้คิดแบบ
Okay.
ไปในภายภาคหน้าว่าถ้าเราเก็บในเดือนนี้เนี่ยสมมติได้สักหกร้อยถึงแปดร้อย ruby อย่างเงี้ยใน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 เดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าอีกหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์อย่างเงี้ยเรามาได้มาประมาณ หนึ่งพัน ruby นะเออแล้วเราถล่มเปิดเกียร์หรือถล่มเปิดตัวละครในเดือนหน้านะเรามีโอกาสได้มากกว่านะเว้ย เออถ้าถ้าคิดแบบนี้นี่มันก็คุ้มค่าที่จะรอนะแต่ถ้าเราเรารอไม่ไหวละเราเปิดเดือนนี้แบบเปิดเปิดเดือนต่อเดือนไปเลยอะเดือนนี้เราก็จะเปิดได้แค่กี่รอบอ่ะสี่รอบใช่ไหม พี วี พี สี่รอบถ้าไม่เติม พี วี พี สี่รอบเราก็จะได้สมมติว่าเปิดผมจบที่ Master สองนะสมมติว่าจะได้สองร้อย ruby ต่อสัปดาห์ก็จะจะเปิดเกียร์ได้แค่สี่รอบถ้าเปิดตัวละครก็จะได้แค่สองรอบเพราะว่ามันต้องเก้าร้อย ruby มันถึงจะเปิดได้ถึงสามรอบเปิดได้แค่สองรอบตัวละครซึ่งมันมันไม่สุดอะทุกคนแต่ถ้าเรา ruby เนี่ยประมาณข้ามไปเดือนหน้าอะไรเงี้ยอย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าต้องมีพันพัน ruby อะแบบสมมติว่าเราเก็บสักหกสัปดาห์อะไรเงี้ยเอออาทิตย์ละสองร้อย ruby ก็จะได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ruby แต่ถ้าเราเก็บเจ็ดสัปดาห์เลยเนี่ยอาจจะยังไม่แปดสัปดาห์นะเพราะว่าถ้าแปดสัปดาห์นี่มันก็หมายความว่าเดือนหน้าเราจะพลาด collabo ไปเลยเข้าใจไหมมันจะต้องประมาณเจ็ดสัปดาห์เจ็ดสัปดาห์ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ruby หนึ่งพันสี่ร้อย ruby ก็ถ้าเปิดตัวละครถ้าเปิด Ranger ก็จะได้ประมาณสี่รอบนะครับอาจจะยังไม่ถึงห้าเพราะว่ามันขาดอีกหนึ่งร้อย ruby ถึงจะได้ห้ารอบนะครับเกียร์ก็จะได้เจ็ดรอบอ่ะทุกคนเออเจ็ดรอบก็มีโอกาสได้นะผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีเจ็ดดาวโผล่มาหนึ่งชิ้นหรือว่าแปดดาวนะหรือถ้ามันเกลือจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะได้เกียร์เจ็ดดาวลีโอนาร์ดเออถ้ามันเกลือแบบเกลือสุดๆแล้วเนี่ยเออน่าจะได้เจ็ดดาวลีโอนาร์ดอยู่ไม่น่าจะเกลือขนาดนั้นหรอกอ่ะถ้าคิดแบบนี้มันก็คุ้มค่าที่จะรอนะผมว่าในอาทิตย์ที่แล้วผมได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบ ruby พอดีนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น พี วี พี จบที่ลีก Master สามนะครับก็ไม่เป็นไรครับนี่ครับเราก็ใช้การเปิดจากตั๋วก็ได้ครับถ้าใครรอไม่ไหวนะก็นำตั๋วมาเปิดแต่ถ้าใครอยากจะรอลุ้นตั๋วกับ เดือน collabo เดือนหน้าเนี่ยเราก็เก็บตั๋วไปสักเป็นร้อยหนึ่งแล้วก็มาแบ่งเปิดไอ้ไม่ใช่ว่าเปิดทีเดียวร้อยใบนะเว้ยคือมันจะมีจังหวะมันจะมีช่วงเวลาของมันนะครับในการเพิ่มโอกาสเนี่ยอย่างเช่นวันแรกเนี่ยในช่วงเช้าเนี่ยเราไปก่อนละยี่สิบใบหรืออาจจะสามสิบแล้วก็อาจจะช่วงเย็นตอนสี่ทุ่มตอนเพิ่มโอกาสเนี่ยในวันแรกที่ collabo มาอีกสักยี่สิบหรือสามสิบรูไอ้ใบนะครับผมตั๋วกาชาเนี่ยก็ห้าสิบใบแล้วใช่ไหมประมาณห้าสิบใบหกสิบใบนะก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ค่อยเปิดเปิดไปวันละสิบหรือวันละยี่สิบก็ได้นะครับคือกระจายความเสี่ยงไปนะครับผมมันต้องได้ตัวใดตัวหนึ่งแหละใน collabo นี้นะครับอาจจะไม่ใช่ตัวเก่งหรืออาจจะเป็นตัวเก่งเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับและพอเราได้แล้วเนี่ยมันก็จะมาเข้าตรงนี้เราเลยนะครับที่ว่าขนนกไว้เนี่ยรอเล่น stage event แล้วก็สะสมขนนกไปครับจากห้องทดลองลึกลับเนี่ยอาจจะเก็บข้ามเดือนก็ได้นะอาจจะเก็บข้ามเดือนก็ได้เก็บเดือนต่อเดือนก็คือเดือนนี้เราก็ใช้ไปเลยนะใน stage event แล้วก็หลัง stage event ไปเนี่ยมันเหลืออีกหกวันใช่ไหมหลังหลัง stage event จบเนี่ยเราก็เก็บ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 ไปยาวๆนะครับจนกว่าจะถึงเดือนหน้ามันก็จะน่าน่าน่าจะได้มาหลายพันหลายหลายพันขนนกอยู่แล้วก็เดือนหน้านะเป็น collabo อะไรไม่รู้แหละแต่ว่าส่วนใหญ่ collabo เนี่ยมันจะมีเหมือนตัวละครให้เก็บฟรีอะครับตัวโจ๊กให้เก็บฟรีนำมาทำ P ร้อยอ่ะเออตามด่านก็จะมีเหมือนกล่องขนนกเล็กๆอยู่ซึ่งมันก็จะปั๊มให้เราได้ไม่มากก็น้อยครับน่าจะถึงหนึ่ง สัก หนึ่งหมื่น ได้อยู่แหละ น่าจะถึงสักหมื่นขนนกได้อยู่ เดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้ดูนะครับ อ่ะสมมติว่า หมื่น นะ หมื่น หาร สอง ได้ ห้าสิบ ครั้งนะครับ กดได้ ห้าสิบ รอบ กดได้ ห้าสิบ รอบ สมมติว่าเราได้รอบละ ห้าหมื่น อ่ะเตรียมกลมไปได้ได้รอบละ ห้าหมื่น แต้มนะ เราก็จะได้สองล้านห้า สองล้านห้า สองล้านห้าแสนไอ้คะแนนนะครับ หมื่น นะ ซึ่งสองล้านห้าแสนคะแนนตอนนี้เอ่ออันดับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับในวันหกวันนะหนึ่งร้อยอันดับแรกนะครับสองล้านห้าแสนคะแนน ยังไม่ติดร้อยหนึ่งในร้อยนะครับผมสองล้านห้าแสนคะแนนอาจจะต้องเก็บไปสักอ่ะสมมติว่า สิบ ล้านกลมๆไปนะครับ สิบ ล้านหนึ่งในสิบแน่นอน โอ้โห มันก็ต้องคูณไปอีกสี่อ่ะ คูณไปอีกสี่ สองร้อยเกมคูณกับสองร้อยอีก สี่หมื่น นะครับ เราจะต้องมีขนนกถึง สี่หมื่น ขนนกนะครับ ทุกคนเราถึงจะได้เราเราถึงจะได้เกียร์วิ่งนะอ้าวเรื่องนะเกียร์วิ่งใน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 ครั้งนี้ก็โอ้โหเนี่ยแค่ได้หนึ่งในร้อยนี่กูก็ว่าสุดจัดแล้วนะ ถ้าได้ สิบ เอ็ม นะ บอกเลยน่าจะได้ประมาณนี้แหละอะไม่ไม่สองคิดว่าจะได้ค้อนตัวนี้ค้อนเจ็ดดาวนะ แต่ทีนี้ผมไม่สนับสนุนให้เอาเกียร์ข้างหน้านะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะมีพลังโจมตีใช่ไหมพลังโจมตีอ่าระยะการสร้าง Ranger ใหม่ อาจจะเป็นต้าน skill อะไรอย่างนี้ ตัวนี้นะส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นข้างหน้าจะเป็นแบบนั้น ผมแนะนำให้เป็นชิ้นตรงกลางหรือว่าชิ้นท้ายดีกว่า เพราะว่ามันใส่เป็นอัปเกรดธาตุได้นะ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างชัดเจนเว้ยทุกคน ถ้าถ้าแสงธาตุมืดเราใส่อัปเกรดธาตุได้นี่มันจะแรงมากนะ นาฬิกาปูใส่ต่างๆนะครับที่เป็นธาตุมืดแสงนะครับ จะเห็นผลต่างกันเยอะเลยนะครับผมเรื่อง damage ในทีมนะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนเขาจะไม่มีเกียร์วิ่งกัน โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปเราจะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย